สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาวัยรุ่นกันค่ะ การเป็นวัยรุ่น คุณต้องเผชิญกับปัญหามากมายที่ยากจะแก้ไขด้วยตัวคุณเอง การได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยคลิปนี้เราจะอธิบายถึงปัญหาวัยรุ่นที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยณขณะนี้ ว่าปัญหาวัยรุ่นทั่วไปเกิดจากอะไร สาเหตุมาจากไหน และเราควรรับมืออย่างไร และการได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญมีประโยชน์อย่างไร ในช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงวัยที่เราจะเผชิญกับปัญหาและคำถามมากมายที่ยากจะแก้ไขและหาคำตอบด้วยตัวเอง อาจจะมีปัญหาครอบครัวหรือปัญหาความสัมพันธ์ ไปจนถึงการรับมือกับการถูกรังแกและแรงกดดันจากสังคม ดังนั้นการรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ การพูดคุย และรับคำแนะนำจึงเป็นทางเลือกที่ดีในการรับมือกับปัญหาต่างๆ ประโยชน์ของการรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์นั้น จะทำให้วัยรุ่นมีโอกาสทำงานผ่านความคิด ความรู้สึก และประสบการณ์ที่ยากลำบาก ไม่ว่าพวกเขากำลังเผชิญกับการกลั่นแกล้ง ปัญหาครอบครัว หรือความท้าทายอื่นๆ การให้คำปรึกษาสามารถให้พื้นที่ที่พวกเขาสามารถประมวลผลประสบการณ์เหล่านี้ และเรียนรู้ที่จะรับมือกับพวกเขาด้วยวิธีที่เหมาะสม ด้วยความช่วยเหลือจากผู้ให้คำปรึกษา วัยรุ่นสามารถได้รับทักษะและเครื่องมือที่จำเป็นในการเอาชนะความทุกข์ยาก และสร้างความยืดหยุ่น ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพวกเขาไปตลอดชีวิต การให้คำปรึกษายังเป็นประโยชน์สำหรับวัยรุ่นไทยที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมอีกด้วย ไม่ว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมในพฤติกรรมเสี่ยง ดิ้นรนกับการเสพติด หรือประสบปัญหาอื่นๆของวัยรุ่น การให้คำปรึกษาปัญหาวัยรุ่นสามารถช่วยให้พวกเขาจัดการกับปัญหาเหล่านี้ และมุ่งสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตของพวกเขา โดยการให้การสนับสนุนและคำแนะนำที่พวกเขาต้องการในการเลือกที่ดีต่อสุขภาพ การให้คำปรึกษาสามารถช่วยให้วัยรุ่นเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ และพัฒนาพฤติกรรมเชิงบวกที่จะให้บริการพวกเขาได้ดีในวัยผู้ใหญ่ ปัญหาวัยรุ่นทั่วไป มีหลายปัญหา โดยมีปัจจัยที่ทำให้เกิดหลายสาเหตุค่ะ ปัญหาความสัมพันธ์ ความรัก การเลิกลา และปัญหาครอบครัว การนำทางความรักและความสัมพันธ์ขึ้นขึ้นลงลงอาจเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะเมื่อคุณยังเป็นวัยรุ่น ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับการเลิกลา กำลังต่อสู้กับความขัดแย้งในครอบครัว หรือเผชิญกับความท้าทายด้านความสัมพันธ์อื่นๆ ผู้ให้คำปรึกษาสามารถให้พื้นที่ที่ปลอดภัยในการทำงานผ่านความรู้สึกของคุณ และพัฒนากลยุทธ์การเผชิญปัญหาที่ดี นอกจากนี้ยังสามารถช่วยคุณสร้างทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้น คุณจึงสามารถแก้ไขข้อขัดแย้งและสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นกับผู้คนในชีวิตของคุณ ปัญหาในสังคมโรงเรียน ความสัมพันธ์กับเพื่อนอาจเป็นหนึ่งในแง่มุมที่ท้าทายที่สุดของการเป็นวัยรุ่น ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาการเลิกลา การกลั่นแกล้ง หรือปัญหาอื่นๆ สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้ให้คำปรึกษาสามารถให้พื้นที่สนับสนุนในการทำงานผ่านความท้าทายเหล่านี้ ช่วยให้คุณพัฒนาทักษะทางสังคมที่แข็งแกร่งขึ้น และเสนอกลยุทธ์ในการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับเพื่อนของคุณ การถูกบูลลี่หรือถูกกลั่นแกล้ง การรังแกกันหรือถูกรังแก และถูกบูลลี่ เป็นปัญหาใหญ่และมีมากสำหรับวัยรุ่นหลายคนในประเทศไทยต้องเผชิญ และอาจส่งผลร้ายต่อความเป็นอยู่และความสำเร็จในอนาคตของคุณ ไม่ว่าคุณจะถูกกลั่นแกล้งด้วยตัวคุณเอง หรือคุณพบเห็นการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นกับคนอื่นรอบข้าง ที่ปรึกษาของเราสามารถช่วยคุณได้ พวกเขาสามารถให้การสนับสนุนและคำแนะนำที่จะช่วยให้คุณพัฒนาความยืดหยุ่นและกลยุทธ์การเผชิญปัญหา และแม้แต่ให้คำแนะนำในการยืนหยัดเพื่อตัวคุณเองและผู้อื่น การใช้สารเสพติดและการเสพติด การใช้สารเสพติดและแอลกอฮอล์เป็นปัญหาร้ายแรงที่วัยรุ่นจำนวนมากในประเทศไทยต้องเผชิญ และอาจส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพและความสำเร็จในอนาคตของคุณ ไม่ว่าคุณจะกำลังต่อสู้กับการเสพติดด้วยตัวเอง หรือคุณกังวลเกี่ยวกับเพื่อน ผู้ให้คำปรึกษาของเราสามารถช่วยได้ พวกเขาสามารถให้การสนับสนุน คำแนะนำ และข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลือกการรักษา ดังนั้นคุณจึงสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ และมีชีวิตที่ดีที่สุดได้ ปัญหาของการติดเกมและสังคม แม้ว่าการเล่นวิดีโอเกมจะเป็นวิธีที่สนุกในการใช้เวลา แต่ก็อาจเป็นสาเหตุของความเครียดและความขัดแย้งสำหรับวัยรุ่นหลายคน ไม่ว่าคุณกำลังต่อสู้กับการติดเกม หรือคุณกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางสังคม และการกลั่นแกล้งที่เกี่ยวข้องกับนิสัยการเล่นเกมของคุณ ที่ปรึกษาของเราสามารถช่วยได้ พวกเขาสามารถให้การสนับสนุนและคำแนะนำที่ช่วยให้คุณหาวิธีที่ดีต่อสุขภาพในการจัดการเวลาของคุณ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนของคุณ และเหล่านี้คือปัญหาวัยรุ่นที่เยาวชนไทยจำนวนมากกำลังเผชิญหน้าอยู่ ถึงอย่างไรก็ตาม การรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ สามารถช่วยวัยรุ่นไทยได้ที่ Counselling Thailand เรามีผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ที่สามารถให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี โดยการสอนเทคนิคการให้คำปรึกษาที่หลากหลาย เพื่อรับมือกับแรงกดดันเหล่านี้ การพัฒนากลไกการเผชิญปัญหาที่ดี และสร้างความยืดหยุ่นในการเผชิญกับความเครียดทางสังคม เรามีที่ปรึกษาประจำอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ และที่ปรึกษาของเราทุกคนสามารถให้การบำบัดทางออนไลน์ได้ คุณสามารถรับคำปรึกษาฟรี สิบห้า นาที โดยดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Counselling Thailand ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย